ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่สอง เดือนที่หก ในหัวข้อเรื่อง อย่ากลัว จงเชื่อในพระคำของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มาระโกบทที่สิบหก ข้อที่สิบเจ็ด ถึงข้อที่สิบแปด มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น พวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค มาระโกบทที่สิบหก ข้อที่สิบเจ็ด ถึงข้อที่สิบแปด พี่น้องคะ ในปีที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นความทุกข์ยากของชาติต่างๆมากมาย โดยที่คนจำนวนมากต้องอยู่ในความหวาดกลัวอย่างมาก มากกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของคนรุ่นนี้ แม้แต่ในหมู่คริสเตียน เราก็ได้เห็นผู้นำคริสตจักรไปไกล ถึงขนาดปักป้ายเพื่อบ่งชี้ว่า พวกเขากำลังปิดคริสตจักรของพวกเขาลง เนื่องจากความกลัว แต่การกระทำดังกล่าวไม่สอดคล้องกับพันธกิจของพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งเราได้เชื่อ คริสเตียนที่พระคัมภีร์กล่าวว่าเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก และความสว่างของโลก ผู้ที่ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าไว้ จะกลัวได้อย่างไร พี่น้องคะ พระเยซูทรงเน้นถึงความหมายสำคัญ ซึ่งบ่งชี้ถึงผู้ที่เชื่อในพระองค์ ส่วนหนึ่งอยู่ในสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ไม่มีใครที่เชื่อในพระเยซูอย่างแท้จริง จะกลัวความเจ็บป่วย หรือโรคติดเชื้อใดๆ พระองค์กล่าวไว้ในลูกาบทที่สิบ ข้อที่สิบเก้าว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย พี่น้องคะ ปฏิกิริยาของคุณต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ แสดงให้เห็นว่าคุณเชื่อในพระเยซูจริงหรือไม่ เป็นความกดดันของชีวิตที่ต้องเปิดเผยถึงความเชื่อมั่นของคุณ ถ้าในฐานะคริสเตียน คุณกลัว ความเจ็บป่วย หรือเป็นโรคแล้ว คุณเชื่อในพระเจ้าองค์ไหนอยู่ แน่นอนว่าไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวกับที่อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ เหล่าผู้เผยพระวจนะ และเหล่าอัครทูตรู้จัก และพูดถึง เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ฉันได้วางมือบนผู้คนที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่สุดในโลก แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะกลัวที่จะติดเชื้อได้ เพราะว่าพันธกิจเดียวกับของพระเยซู โดยชีวิตและฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ เรามีชีวิตของพระเจ้าที่ไม่สามารถติดเชื้อได้ และทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคใดๆ จงยึดพระคำของพระเจ้าไว้อย่างจริงจัง จงศึกษา เชื่อ และดำเนินชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ฉันถูกส่งมาเพื่อเป็นทางแก้ปัญหาของโลก และฉันกำลังทำภารกิจของฉันให้สำเร็จ ฉันเป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ฉันตระหนักว่า ฉันมีฤทธิ์อำนาจเหนือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และความอ่อนแอ เพื่อรักษา และดำเนินชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ นี่คือความเป็นจริงของฉัน ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณกลัวความเจ็บป่วย หรือเป็นโรคแล้ว คุณเชื่อในพระเจ้าองค์ไหนอยู่ พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าเปิดเผยว่า เมื่อคุณเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า คุณควรตระหนักว่าคุณเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกและความสว่างของโลก ผู้ที่ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าไว้ ฉะนั้นชีวิตของคุณจะกลัวได้อย่างไร ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ไม่มีใครที่เชื่อในพระเยซูอย่างแท้จริง จะกลัวความเจ็บป่วยหรือโรคติดเชื้อใดๆ วันนี้พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า พระคริสต์ทรงประสงค์ให้สาวกของพระองค์ทำการอัศจรรย์ ขณะที่พวกเขาประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อคุณเผชิญกับสถานการณ์สิ่งใด วันนี้พระเจ้าบอกกับเราว่า ในทุกวันนี้ หมายสำคัญเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในคริสตจักร ไม่ใช่เพราะพระคริสต์ไม่รักษาพระสัญญาของพระองค์ แต่ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นภายในใจของผู้เชื่อต่างหาก พระคริสต์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะประทานสิทธิอำนาจ ฤทธิเดช และการสถิตของพระองค์ให้กับเราเมื่อเราทำสงครามต่อสู้กับอาณาจักรของซาตาน เราต้องปลดปล่อยผู้คนจากการเป็นเชลยของมัน โดยการประกาศข่าวประเสริฐ การดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม และโดยการทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์นั้น ด้วยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ ในทุกวันนี้ ปฏิกิริยาของคุณต่อสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน แสดงให้คุณเห็นว่าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าจริงหรือไม่ เป็นความกดดันของชีวิตที่ต้องเปิดเผยความเชื่อมั่นของคุณ เพราะถ้าคุณกลัวความเจ็บป่วยหรือเป็นโรคแล้ว คุณเชื่อในพระเจ้าองค์ไหนกันอยู่ พี่น้องคะ เราต้องตระหนักว่าเรามีชีวิตของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าโลกนี้อยู่ในชีวิตของเรา ที่ไม่สามารถติดเชื้อได้ และทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคใดๆ ฉะนั้น ในการตีสนิทอยู่ในพระคำของพระเจ้า การอธิษฐานอยู่เสมอ การสามัคคีธรรมกับพระเจ้า จะทำให้จิตวิญญาณของคุณแน่วแน่ มีความคิดที่ถูกต้อง มีการกระทำที่ถูกต้อง เมื่อคุณศึกษา เมื่อคุณเชื่อด้วยหัวใจของคุณ และดำเนินชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างจริงจัง คุณจะได้เห็น และการอัศจรรย์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน คุณต้องลุกขึ้น รับผิดชอบชีวิตของคุณ เพราะคุณเป็นแสงสว่างของโลกนี้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะหากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์